สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านเช่านะคะ พร้อมที่ดิน สามสิบ ตารางวาค่ะ พร้อมสำหรับประกอบกิจการเก็บค่าเช่ากันได้เลยนะคะ ตรงนี้มีรายได้กันในทุกๆเดือนเลยค่ะทุกท่าน บ้านเช่า สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีแอร์ หนึ่ง พัดลม สอง ปัจจุบันนะคะ มีคนเช่าเต็มทุกห้องเลยค่ะ จอดรถยนต์ได้ สาม คัน ติดถนนกว้าง หก เมตรนะคะ มีรั้วกำแพงเป็นส่วนตัวเลยค่ะ ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ในตัวเมือง อยู่ในเขตของเทศบาลเมืองขอนแก่นเลยค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะคะ ในละแวกนี้ค่ะ เป็นที่ดินในเขตของพื้นที่เศรษฐกิจ ในเขตเทศบาลชุมชนเมือง จะให้เช่าหรือพักอาศัยเองก็ได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรก็ได้นะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้นะคะ JK โน แนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ